ผู้หญิงนะ เดี๋ยวนี้โลกกลับตาลปัตรผู้หญิงทะเลาะกันแย่งผู้ชาย แล้วน้องผู้หญิงรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายไม่ใช่หลอกง่ายๆนะเด็กวัยรุ่นผู้ชายบอกหมอว่าไงคุณหมอคุณหมอเวลาเราดูผู้หญิงนะอย่าดูแต่เพียงภูมิศาสตร์ของเธอ เออ อย่าดูเฉพาะโครงสร้างภูมิศาสตร์ของเธอ หากแต่ต้องดูประวัติศาสตร์ด้วย เออ เออ บอกเราต้องดูประวัติศาสตร์ด้วยว่าเธอสูญเสียเอกราชมาแล้วกี่ครั้งโอ้โห ดูกันมากมายขนาด แล้วพวกเราจำไว้เลย เด็กที่มีปัญหามากๆเนี่ยนะเด็กเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวนี้ซึ่งน่าห่วงมาก น่าห่วงวัยรุ่นมากเพราะว่าจะมีกระบวนการบางอย่าง ที่เขาเห็นเนี่ยหน้าตาดีๆหน้าตาดีๆอย่างนี้ปุ๊บระวังนะจะมีคนมาชวนเขาเรียกว่าแก๊งล่าสวะซึ่งน่าห่วงมากเออน้องๆครับ ในสิ่งที่อโคจรอะไรที่ที่อโคจรเนี่ยผับทุกที่มีบุหรี่สูบในนั้นทั้งๆที่เขาห้ามก็ยังมี แล้วก็เวลาเราหายใจเข้าไปคนที่สูบบุหรี่เนี่ยมันจะผ่านก้นกรองไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่คนที่สูบบุหรี่มือสองก็คือควันที่มันออกมาที่มันเต็มห้องผับเทคเนี่ยมีเยอะมาก ถ้าเบื่อใครเป็นคนที่แพ้ง่ายๆเซนซิทีฟง่ายๆผมเข้าไปนี่พักเดียวอยู่ไม่ได้อึดอัดหายใจไม่ออกคนที่เป็นโรคภูมิแพ้บางครั้งหอบเลยนะครับพอเข้าไปในผับในเทคปุ๊บเนี่ยหอบแต่พวกนั้นก็อยู่ได้เพราะเขาดื่มเบียร์ไงมันก็ทำให้กล่อมสมองไป แล้วยาเสพติดก็มา บุหรี่ก็มีมาเหล้าก็มาแล้วก็จะเสียตัวเสียอะไรที่ตามมาในอนาคต แล้วผู้หญิง บอกไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครก็ตามผู้หญิงคนไหนก็ตามมีแฟนเป็นคนสูบบุหรี่ ในขณะที่สูบบุหรี่เนี่ย บุหรี่เนี่ยนะครับมันสามารถจะทำให้ตัวเชื้ออสุจิของผู้ชายผิดปกติไป เวลามีลูกลูกไม่แข็งแรงนะครับเชื้ออสุจิก็ไม่แข็งแรง ถ้าเบื่อเกิดสูบบุหรี่ ผู้หญิงคนไหนสูบบุหรี่ขอโทษ ควันบุหรี่จะเข้าไปในกระแสเลือดน้ำคัดหลั่งที่ออกมาจากช่องต่างๆของร่างกาย แม้จะออกมาที่ปากมดลูกก็มีน้ำคัดหลั่งที่มีบุหรี่ออกมาโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกก็มากกว่าคนธรรมดาหลายเท่าครับ แฉเห็นไหมผลที่ออกมามันไม่ใช่เราอย่างเดียวเราไม่ได้สูบแต่คนอื่นสูบแต่มันเข้ามาปุ๊บ แปลกไหมว่าผู้หญิงปกติถ้าเบื่อผู้หญิงไม่ผ่านการร่วมเพศโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกนี่น้อยมากแต่ตอนหลังหมอสงสัยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่ผ่านการร่วมเพศทำไมเป็นมะเร็งปากมดลูกพบว่าอ๋อเขาสูบบุหรี่เขาอยู่กับคนที่สูบบุหรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายมันมากับเราค่อนข้างเยอะมากผู้ชายรู้ไหมทำไมพระเจ้าถึงสร้างถุงอัณฑะห้อยไว้ที่นี่ ทำไมพระเจ้าไม่ห้อยไปที่เอว หรือห้อยที่คางเลยหมดเรื่องเดินห้อยแล้วก็ท่าทางเออท่าทางเขาท่านะ เออทำไมตรงนั้น เอ้าเราไม่รู้อะไร พระเจ้านี่เป็นนักดีไซเนอร์ เป็นนักออกแบบ เอาไว้ตรงนี้ป้องกันอันตรายรอบทิศทาง เตะทางนี้ถูกสะโพกเตะทางนี้ถูกสะโพกเตะทางนี้ถูกก้นเตะข้างหน้ามือปิด ปลอดภัยใช่ไหม ลองถ้าเกิดพระเจ้าห้อยไปที่เอวสิครับ ผู้หญิงเตะแป๊บหมดอนาคตเลยครับ ไม่มีเรือแล้วครับเอาไว้ที่คางต่อยปุ๊บหมดอนาคตนะครับเอาไว้ตรงนี้แล้วเหลือเชื่อไหมพระเจ้าไม่ได้ห้อยไว้ตรงนี้ธรรมดานะ ยังมีไฮโดรลิกประจำถุง สามารถยืดได้หดได้เลย เออเหลือเชื่อจริงๆพระเจ้ามันคิดได้ยังไง อ่ะน้องรู้ไหม ในถุงอัณฑะของเรามีลูกอัณฑะซึ่งลูกอัณฑะนี่ผลิตเชื้ออสุจิใช่ไหม ซึ่งเชื้ออสุจิเนี่ยนะ โอ้มีจำนวนเยอะ อสุจิชอบเหมือนพวกเรานี่อุณหภูมิประมาณยี่สิบห้าองศาพระเจ้าถึงดีไซน์ไว้ในท้องไม่ได้ในท้องมันร้อนไงอยู่ในท้องตายลงไปข้างนอกแล้วปรับอุณหภูมิได้ด้วยถุงอัตโนมัติเนี่ย ไม่เชื่อน้องลองสิผู้ชายลองนุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียวยืนตากแดดอยู่นี้สิครับ ภายในสิบห้านาทีนะพออากาศร้อนปุ๊บอสุจิร้อนมารายงานสมองตรงเลยนะไม่ผ่านเราเลยนะรายงานตรงบอกกูร้อนกูร้อนกูร้อน สมองสั่งการไปที่ไฮดรอลิกประจำถุงบอกเฮ้ยอสุจิมันร้อนไฮดรอลิกยืดตัว ไฮดรอลิกยืดทันทีอืม นี่อะไร เออ ลมพัดเย็นว้า ว้าว้าเห็นไหมระบายความร้อนเนี่ย แต่ถ้าเบื่อสมมติว่าน้องตื่นมาตอนเช้า ตักน้ำในโอ่งน้ำรถสู้สู้สู้เย็นวาบวาบวาบไม่ได้เปิดทั้งบุญเย็นวาบเพราะว่าปุ๊บอสุจิหนาวครับมารายงานตรงสมองไม่ผ่านเราบอกโอ้หนาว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 สมองสั่งการอัตโนมัติไปยังไฮดรอลิกประจำถุงบอกเฮ้ยอสุจิมันหนาวไฮดรอลิกหดตัว ไฮดรอลิกหดตัวทันที นี่ใช่ไหม เห็นความอัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์เราหรือยัง เออ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นหมอหูคอจมูกตัดลูกกระเดือกคนทิ้งมาเยอะแล้ว เอาเดี๋ยวลองดูเลยจริงๆมีนักธุรกิจคนหนึ่งสูบบุหรี่วันละสองซอง แล้วไปหาหมอหน้าตายังดีอยู่เลยนะอายุสี่สิบกว่าปีไปหาหมอหมอบอกคุณไม่ไหวแล้วปอดข้างซ้ายของคุณนี่แย่แล้วนะต้องตัดปอดทิ้ง จำเป็นต้องตัดขนาดสี่สิบกว่าปีนะแล้วคนที่ถูกตัดปอดทิ้งเนี่ยมีเยอะมาก ตัดปอดทิ้งถ้าจากการอักเสบก็ยังพอว่าถ้าจากเป็นมะเร็งของปอดอันตรายอยู่ได้ไม่นานอ่ะผมจะดูสิบปากว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดอย่างนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นบางอย่างมาต้องอธิบายเดี๋ยวภาพเรามาดูผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจไปหาหมอสูบบุหรี่เนี่ยนะครับแล้วหมอบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วคุณอย่างนี้เนี่ยนะต้อง เนี่ยหมอตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจเรียบร้อย ขอปิดไฟนิดนึงขอปิด นะครับ นะครับก็เข็นคนไข้เข้าห้องผ่าตัดน้องครับหลายคนในห้องนี้เกือบครึ่งหนึ่งก็ไปเป็นแพทย์น้องลองดูดิครับเราต้องเห็นภาพนี้อยู่แล้ว นี่แหละคนไข้แล้วแพทย์บางคนก็สูบบุหรี่ด้วยนะครับน้องดูภาพวันนี้แล้วนี่หมอวางยาสลบนะครับเรียบร้อยแล้ววางยาสลบนะนี่หมอวางยานี่เขามือผ่าตัดประกอบไปด้วยสิ่วค้อนสว่านเลื่อย นะพร้อมเรียบร้อยหมดเลยนี่น้ำเกลือต้องสองขวดเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดผ่าตัดแล้วเลือดออกมากก็ต้องปั๊มนะปั๊มเลือดเข้าไปแทนเครื่องมือผ่าตัดพร้อมเรียบร้อยนะครับหมอผ่าตัดสองคนนะครับ นี่ทายาเรียบร้อยนะครับทายาใส่ถุงมือเรียบร้อยของจริงของจริงไม่ใช่ของเล่น เอากรีดเหนือเต้านม <laughs> นักเรียนแพทย์ เรียนวิทยาศาสตร์นะ พอเจอเส้นเลือดเล็กๆก็คีบออกเจออ่า เอาข้ามไปหน่อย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  โว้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  อ้าวพอผ่าถึงซี่โครงก็เอาสิ่วแซะเอาสิ่วเอาสิ่วแซะ เอาเห็นปอดไม่ชัดเอาตะขอเกี่ยวซี่โครงที่บนทางขึ้นเกี่ยวซี่โครงที่ล่างทางลง อ้าวปกติปอดของเราสีแดงลองดูปอดของคนนี้ดิครับเขาสีอะไรลองดูดินี่ เออพอหมอเห็นปอดดำๆหมอก็คลำปอดเล่นครับ หมอก็คลำปอดเล่น จริงๆไม่ได้คลำเล่นหรอกคลำจริงๆคลำดูว่ามันมีต่อมน้ำเหลืองโตไหมถ้าเกิดมีต่อมน้ำเหลืองโตอาจจะต้องตัดออกมากกว่าหนึ่งพวงก็ได้ หมอคลำเรื่อยๆคลำจนชุ่มปอด อ้าวเอาผ้าก๊อซดันไหมเอามือโกยปอดตาอย่ากระพริบดูดีๆเดี๋ยวจะตัดปอดทิ้งหนึ่งสองสามชั่วตัดปอดยกขึ้นมา นี่แหละครับ นี่แหละกว่าจะทำให้ดำขนาดนี้ได้นี่ลงทุนเป็นแสนนะเออ ไปจะสูบบุหรี่ให้ดำได้ขนาดนี้ได้ แล้วตอนนี้หมอก็เย็บปิดนะครับเย็บปิด ยังโชคดี ที่อันนี้เป็นแค่ที่ปอดไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ถ้าเกิดเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งที่กล่องเสียง นะครับ อ้าวลุงคนนี้เป็นมะเร็งที่กล่องเสียงถ้าเบื่อเป็นที่เส้นเดียวก็ตัดทิ้งครึ่งหนึ่งเป็นสองข้างตัดทั้งลูก แต่ของลุงคนนี้เป็นมากเพราะมันกระจายไปที่ปอดแล้วครับผ่าตัดก็ไม่หาย ใช้วิธีการฉายแสงอย่างเดียวน้องรู้ไหมหมอเคยเจอแม้แต่เป็นมะเร็งจะอุดหลอดลมอยู่แล้วมานี่เขียวมาเลยหายใจมาเสียงดังเนี่ย เข้าใจอย่างเงี้ย ผ่าอย่างนี้ผ่าเข้าห้องผ่าตัดยังไม่ทันเลยนะต้องเจาะคอที่ห้องฉุกเฉินจับนอนหงายเอามีดปาดคอ แล้วท่อเสียบเข้าไปแล้วตัดลูกกระเดือกทิ้งที่หลัง นะ ลุงคนนี้เป็นระยะสี่ลามไปที่ปอดแล้ว